องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแสงรุ่นพิเศษ เนื้อนวโลหะนะคะ มีน้อย หลวงพ่อแสงวัดคลองน้ำเจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ปี สองห้าสองศูนย์ หลวงพ่อแสงท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งปากใต้ ชาวตรังอาจจะให้ความเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธา แล้วก็มีความรู้จักชื่อเสียงท่านเป็นอย่างดี เหรียญรุ่นนี้นะคะ ท่านได้นำเอาชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก มาหลอมเป็นเนื้อพระ โดยท่านได้ปลุกเสกเดี่ยว แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้ออีกหลายท่านเข้าร่วมปลุกเสกด้วย เหรียญหลวงพ่อแสงเหรียญนี้นะคะ เนื้อนวโลหะ สวยมากเลย สร้างน้อยแล้วก็หายากมาก ส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อทองแดง เนื้อนวโลหะแบบนี้นานๆจะเจอสักเหรียญนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูง มีพุทธคุณเด่นรอบด้าน บางคนบอกว่าใช้อาราธนาทำน้ำมนต์ก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน และในปัจจุบันก็จะเป็นเหรียญที่นิยมและหายากในพื้นที่ภาคใต้ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์ดูง่ายๆ เหรียญเนื้อนวะอย่างนี้นะคะ สวยแบบนี้นานๆจะเจอสักเหรียญ นับเป็นเหรียญที่ยอดนิยมรุ่นหนึ่งของท่านที่น่าบูชามากๆเลยค่ะ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ภาคใต้ท่านหนึ่ง ที่พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ยกย่องและก็นับถือ เหรียญนี้สวยแท้ทันท่านนะคะ มีน้อยหายาก ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี พรรษา เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนี้เนื้อนวโลหะนะคะ มีน้อย ออกในปี สองศูนย์ แท้ทันท่านค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ รุ่นพิเศษปี สองห้าหนึ่งห้า เหรียญนี้ออกที่วัดเทพสโมสร จังหวัดเพชรบูรณ์ เหรียญหลวงพ่อทบรุ่นพิเศษ เนื้อทองแดงลมดำเต็มๆเดิมๆจากวัด เหรียญสวยสมบูรณ์ดูง่ายๆ พระดีพิธีใหญ่นะคะ พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก เหรียญดีมีประสบการณ์และหายากมาก ไม่ค่อยมีหมุนเวียนให้เจอเลยค่ะ นานๆจะเจอสักเหรียญ ลูกศิษย์แล้วก็ผู้ศรัทธาเก็บกันหมดนะคะ เหรียญนี้สวยแท้ดูง่ายๆเลยค่ะ และเป็นเหรียญที่ทันท่านมีน้อยหายาก ท่านมรณภาพปีหนึ่งเก้า เหรียญนี้ออกปีหนึ่งห้านะคะ ที่วัดเทพสโมสรเพชรบูรณ์ค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญพุทธทศพลญาณนะคะ รุ่นแรก เนื้อทองแดงกระไหลทองกรรมการค่ะ เหรียญนี้ออกที่วัดไตรมิตรวราราม กรุงเทพมหานคร ปี สองสี่เก้าศูนย์ หลวงพ่อดิ่งปลุกเสก พิธีใหญ่มากเลยนะคะ วัดไตรมิตรหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดสามจีน เหรียญนี้มีพิมพ์เสมากระไหลทอง แจกกรรมการ เป็นเหรียญพระพุทธที่หาชมยากมาก เพราะว่ามีน้อยค่ะ แล้วก็คนที่มีเนี่ยก็ไม่ค่อยมาปล่อยด้วยนะคะ ตามประวัติการสร้างอ่ะเนื่องจากในปี เก้าสิบ วัดไตรมิตรได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ จึงได้มีการสร้างเหรียญพุทธทศพลญาณ เพื่อมอบให้แก่ผู้บริจาคทุนทรัพย์ ในการร่วมทำบุญในครั้งนั้น โดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรเสด็จมาเป็นประธานแล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว สุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นนะคะ มาเป็นประธานในการปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันสองแบบก็คือเป็นแบบเสมาคว่ำกระไหลทอง แจกกรรมการ และก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ร่วมบริจาคทุนทรัพย์จำนวนมาก และก็เหรียญเสมาหงายที่จะเป็นแบบรมดำนะคะ แจกประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงานสำหรับเหรียญรุ่นแรกนี้หาชมได้ยากมากนะคะ เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม และเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมาย เพราะผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว และจากพระเกจิอาจารย์เก่งๆในยุคนั้นจำนวนมากสำหรับเหรียญนี้นะคะ สวยดูง่ายกระไหลทองเดิมๆ เป็นเหรียญแจกคณะกรรมการ สร้างน้อยหายากค่ะ เหรียญในหลวงทรงผนวด วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ปี สองห้าศูนย์แปด เหรียญในหลวงนี้เนื้อทองฝาบาทนิยม บล็อกหน้าวงเดือนหลังเจดีย์หักนิยมนะคะ เหรียญสภาพสวยได้จัดสร้างที่วัดบวร ได้ดำเนินการจัดงานอันเป็นมหามงคลยิ่ง สี่ ประการ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ศูนย์แปด เนี่ย เป็นวันมหามงคลที่พึงจารึกเป็นประวัติการพิเศษ ด้วยสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในโอกาสที่มีพระชนมายุเสมอด้วยสมเด็จพระราชบิดา เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ และได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการกุศลอีกสามอย่าง ในวันมหามงคลนี้ อันควรเรียกได้ว่าจตุรงคมงคล นับได้ว่าเหรียญในหลวงทรงผนวดนี้เป็นมหามงคลยิ่งนะคะ ผู้ที่บูชาเนี่ยจะเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวอย่างมาก และเหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนิยมหายากนะคะ นานๆจะเจอสักเหรียญ เหรียญนี้สวยเดิมๆเลยค่ะ เข็มกลัดหยดน้ำลงยาสีเหลืองน้ำเงิน หลวงพ่อพระพุทธชินราช พิธีใหญ่นะคะ องค์นี้ออกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ปี สองห้าศูนย์สาม เข็มกลัดลงยาสีน้ำเงินของหลวงพ่อพระพุทธชินราชนี้นะคะ นานๆจะเจอสักองค์เลยค่ะ และด้านหลังเข็มกลัดยังอยู่ครบเลยนะคะ สวยสมบูรณ์เลยค่ะ สภาพสวยแบบนี้นะคะ นานๆจะเจอสักเหรียญค่ะ เหรียญกลมหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ปี สองห้าศูนย์หก เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดกกตานะคะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ไม่มีห่วง เนื้อทองแดงกระไหลทองนิยม เหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินที่สวยแล้วก็หายากและเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เหรียญนี้สวยแท้ดูง่ายเลยค่ะ รอยตัดชัดเจนดูง่ายๆเลยนะคะ เหรียญอาร์มหลังลายเซ็นเนื้อนวโลหะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ปี สองห้าศูนย์เก้า เหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญนี้เป็นเหรียญที่พิธีดีปีลึกนะคะ เป็นเหรียญแห่งเมตตามหานิยม คนที่บูชาเนี่ยมีประสบการณ์มากมาย ทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภโภคทรัพย์ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คนที่พกบูชาติดตัวเนี่ยก็บอกว่าเป็นเมตตาดีมากนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญอาร์มหลังลายเซ็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เนื้อนวะปีศูนย์เก้า สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ หาได้ยากเลยค่ะ สภาพสวยแบบนี้หาพบเจอได้น้อยนะคะ เป็นวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณสูงมากเลยนะคะ ทั้งด้านเมตตาคงกระพันแคล้วคลาด แล้วก็เปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมดีมาก เนื้อนวโลหะเนี่ยนะคะ สุดเข้มขลังมากเลยค่ะ และเหรียญนี้สวยแท้เลยนะคะ ดูง่ายๆ เหรียญหยักหรือเหรียญดอกไม้หลวงปู่ทวด วัดเชตุพนนะคะ กรุงเทพ ปีศูนย์ห้า เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะคะ ท่านพระครูสังฆรัตน์หรือเจ้าคุณสงัดวัดโพเนี่ย ท่านน่ะเป็นผู้ที่สนิทสนมกับพระอาจารย์ทิมวัดช่างให้ ท่านเจ้าคุณสงัดอะได้จัดสร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ แล้วก็ได้รับเมตตาอธิษฐานจิตจากพระอาจารย์ทิม เหรียญนี้ปีพศลึกและเป็นเหรียญที่ทันยุคของพระอาจารย์ทิมนะคะ พุทธคุณสูงทุกด้านเลยค่ะ โดยเฉพาะด้านนิรันตรายนะคะ พกติดตัวเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางเนี่ยอุ่นใจมากเลยค่ะ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์เลยนะคะ สวยเดิมๆ และเป็นเหรียญที่สวยรุ่นหนึ่งเลยนะคะ น่าบูชามากๆเลยค่ะ เหรียญสแตมป์เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะคะ เหรียญนี้เนื้อเงินลงยาสีแดงนิยม ออกที่วัดพัฒนารามจังหวัดอุดรธานี พระดีพิธีใหญ่ และเหรียญสวยมากนะคะ หลวงปู่คำพันธ์ปลุกเสก เหรียญสวยเดิมๆเลยนะคะ ต่อโค้ดได้คมชัดลึกเลยนะคะ สวยแท้ดูง่ายๆเลยค่ะ เหรียญนี้บูชาเป็นเมตตาดีมากเลยนะคะ เหรียญเสด็จพ่อรอห้าเนี่ย บูชาติดตัวช่วยให้ค้าขายดี เป็นเมตตาแล้วก็เพิ่มโชคลาภดีมากเลยนะคะ เป็นเหรียญประสบการณ์และเหรียญนี้สวยแท้ดูง่ายๆค่ะ เหรียญเจ้าคณะอำเภอหรือเหรียญกรมใหญ่หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้สร้างในปี สองห้าหนึ่งแปด สภาพสวยรมดำรมเดิมเลยนะคะ เหรียญสวยเดิมๆเลยค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อจรัญอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ หายากมากนานๆจะเจอสักเหรียญเลยค่ะ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์แท้ดูง่ายๆเลยนะคะ สวยคมชัดลึกเลยค่ะ เหรียญกลมใหญ่หรือเหรียญเจ้าคณะอำเภอนี้นะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อจรัญเลยค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาต่างเก็บกันนะคะ เพราะว่าพุทธคุณดีมาก เด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ผู้ที่บูชานะคะ บอกว่าบูชาแล้วว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ส่วนใหญ่คนก็เลยจะบูชาติดตัวนะคะ หรือจะเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้บนหิ้งบูชาก็ได้นะคะ เหรียญนี้พุทธคุณสูงมากแล้วก็หายากมากด้วยนะคะ และสำหรับคนที่สนใจดูพระเพิ่มเติมดูได้ที่เว็บไซต์ Thaprachan ดอทคอม ร้านพระเครื่องคุณเบญ แล้วก็ที่ เฟซบุ๊ก ร้านพระเครื่องคุณเบญนะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ สนใจพระองค์ไหนสอบถามเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ